คุณผู้ชมครับประเทศไทยนับแต่นี้เป็นต้นไปกกพ.ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าค่าไฟหรือว่าหน่วยค่าไฟของประเทศไทยจะไม่มีทางต่ำกว่า4 บาทต่อหน่วยอีกต่อไปนะครับ นั่นหมายความว่าขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยเนี่ยที่เริ่มต้นขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับขึ้นแล้วก็ขึ้นเลย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมครับพูดกับคนไทยตรงๆเลยว่าไม่มีทางลดลงแล้ว ปัญหาเหล่านี้คือปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่พลเอกประยุทธ์ต้องมีส่วนรับผิดชอบนี่คือความเห็นของผมเพราะว่าบริหารประเทศมา8 ปีบอกว่าจะปฏิรูปพลังงานนะครับ พลังงานมีการปรับตัวสูงขึ้นจะอ้างปัจจัยภายนอกต่างประเทศยังไงก็ตามแต่นะครับแต่เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมันก็ควรปรับเพิ่มขึ้นด้วยตั้งนานแล้ว เพราะประชาชนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเรามาถึงจุดนี้นะครับค่าไฟจะไม่มีทางถูกนะฮะพูดง่ายๆก็มีแต่จะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้น นี่แหละครับคือการปฏิรูปพลังงานตลอด8 ปีที่ผ่านมาทำงานไปวันๆนะครับสถานการณ์ให้ประชาชนเนี่ยฟังข่าวแบบนี้วันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันไม่มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นแล้ววันนี้กกพ.พูดถึงขนาดที่ว่า ลืมไปได้เลยไม่มีทางต่ำกว่า4 บาทต่อหน่วยแน่นอนนะครับ ไหนค่าแรงขั้นต่ำค่าไฟมันขึ้นมาขนาดนี้คุณผู้ชมครับนายคมกฤษเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะฮะ บอกว่าประเทศไทยหลังจากนี้จะไม่เห็นอัตราค่าไฟต่ำกว่า4 บาทต่อหน่วยอีกแล้ว เนื่องจากราคาพลังงานสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของไทยจากเชื้อเพลิงเนี่ยมันเปลี่ยนไป ไทยต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG เพิ่มขึ้นสัดส่วน 20-30 จากเดิม 18 ในปี 63 ก็ว่ากันเหตุผลบราบรานะครับเหตุผลปัจจัยภายนอกนะครับ ส่วนอัตราค่าไฟในสิ้นปีจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการบริหารก๊าซในอ่าวไทย จากการเข้าไปในพื้นที่ของปตท.สผ.ว่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตก๊าซได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึง LNG ในตลาดโลกก็จะมีส่วนสำคัญต่อภาพรวมการผลิตไฟฟ้าในประเทศคุณผู้ชมครับ นี่คือข่าวร้ายนี่คือข่าวสารที่มันออกมาแบบวันต่อวัน ไม่ได้มีการวางแผนเชิงโครงสร้างในระยะยาวเพื่อให้ประชาชนคนไทยเห็นถึงยุทธศาสตร์พลังงานนะครับ ผมต้องพูดเรื่องนี้บ่อยๆเพราะหนึ่งในเงื่อนไขที่พลเอกประยุทธ์เข้ามายึดอำนาจเนี่ยนะครับก็อ้างว่าจะปฏิรูปทุกอย่างหนึ่งในนั้นก็คือพลังงาน เป็นยังไงล่ะครับ8 ปีสเปะสปะ แล้วสุดท้ายบริษัทรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ทางด้านพลังงานว่าจะเป็นปตท.ก็กำไรเป็นกอบเป็นกำ โรงกลั่นก็กำไรเป็นกอบเป็นกำการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็กำไรเป็นกอบเป็นกำ แล้วประชาชนคนไทยล่ะครับ วันนี้พูดกับคนไทยขนาดนี้เลยนะครับว่าไม่มีทางลดต่ำกว่า4 บาท หรือถ้าพูดเป็นอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้ก็มีแต่จะขึ้นมีแต่จะขึ้นมีแต่จะขึ้น หนึ่ง ขาดไร้วิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการพลังงานทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่มีความเข้าใจเลยครับไม่มีความเข้าใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพลังงานในเชิงโครงสร้างของประเทศไม่ได้เลยเพราะไม่กล้าแตะนายทุนเป็นทหารนะครับ ที่เก่งกับประชาชนเก่งกับชาวบ้านบังคับใช้กฎหมายใช้กำลังใช้ปืนผาหน้าไม้ต่างๆแต่กับนายทุนเนี่ย จนถึงวันนี้คุณผู้ชมต้องพูดกันให้ชัดนะครับพูดเป็นรูปธรรมนะครับพลเอกประยุทธ์ยัง ไอ้ที่ลงกลั่นนะฮะที่บอกว่าไปขอความร่วมมือยังไม่ได้เงินมาเลยนะฮะ ยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ นะ พูดออกมาแล้วออกสื่อผ่านไปก็หายไปกับสายลม ทำอะไรไม่ได้ แล้ววันนี้กกพ.มาบอกข่าวร้ายไม่มีทางลงแล้วนะค่าไฟ พูดอีกนัยยะหนึ่งก็จะมีแต่จะขึ้น นะ พูดง่ายๆก็คือ ไม่รู้ไม่ชี้เป็นไปตามยถากรรมนะจะขึ้นก็ขึ้นมีหาตังมาจ่ายเอาเองแล้วกัน นะแต่รัฐวิสาหกิจ อย่างการไฟฟ้าเนี่ยกลับรวยขึ้นได้กำไรขึ้น เราก็เลยงงว่าสรุปแล้ว ประเทศนี้ มัน เรื่องพลังงานมันต้องดูแลประชาชนคนส่วนใหญ่หรือสุดท้ายกำไรตกไปอยู่กับนายทุนบางกลุ่มเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ประชาชนรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้ แล้วก็น่าจะมีคำตอบตัวเองแล้วล่ะว่า8ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วปีที่9ปีที่10หลังจากนี้ถ้าหากมีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีหน้า ควรจะตัดสินใจอย่างไรกับชีวิตของตนเองต่อไปครับ